เตะบอลเห็นไหมนี่ เนี่ย ยิงไหมนี่ ยิงประตูไหม เนี่ย ยิงไหมครับ จิ้ว เนี่ย เทลเตะบอลเข้าประตูไหมนี่ นี่ โอ้ พี่เทลดูดิ มีตาข่ายด้วยเห็นไหมนี่ ยิงได้ไหม หืพี่เคสเช็ดพี่เคสเช็ดน้ำลายให้น้องหน่อย นี่เตะบอลเตะบอล ว้าว ว้าว เด็กนะนี่ เช็คเช็คเช็ค เตะบอลเตะบอล เตะบอลเนี่ย เทลชอบไหมนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟุตบอลเห็นไหม ว้าว เตะบอลไหมนี่ เห็นไหมพี่เขาเตะบอลเห็นไหมเนี่ย อืม เห็นพี่เขาเตะบอลเห็นไหมเนี่ย โอ้เตะบอล เตะบอลไหมน่ะพี่เขาเตะบอลแล้วน่ะ เห็นไหมพี่เขาเตะบอลแล้ว นี่แน่ หิว อ่า เห็นไหมเห็นไหมพี่เขาเตะบอลเห็นไหม เห็นไหมครับ ว้าว ไปแล้วนุ่นไปแล้วนุ่น โอ้ นี่เทลเทล มาแล้วพี่เทลฟุตบอลมาแล้ว บอลมาแล้วเทล เทลบอลมาแล้วเทล ว้าพี่เขาเตะบอลมาแล้วน่ะ